ดวงของคุณ O5 นะครับ คุณเนี่ยเคยดูดวงกับผมมา นานแล้ว แล้วก็ มีความต้องการที่จะดูอย่างมากเลยนะครับ และผมก็คิดว่าคุณคงใช้เวลาในการรอในการดูดวงครั้งนี้คงจะหลายเดือนนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ความสุขของคุณที่คุณรอนั้นมาถึงแล้วนะครับ วันนี้ผมได้หาเวลาในการ ดูดวงดาวของคุณให้นะครับ คุณ O5 คุณเนี่ยมีความเรียกร้องที่จะถามเรื่อง การแต่งงานเนื้อคู่ความรัก ซึ่งก่อนหน้านี้แล้วคุณก็เคย มีความยุ่งเกี่ยวกับความรักมาตลอดเวลาในวัยสาวของคุณนะครับ เนื่องจากว่า คุณเนี่ยมีดาว อังคารศุกร์ ชีวิตของคุณก็เลย วุ่นวายอยู่กับเรื่องรักๆใคร่ๆนะครับ ดาวศุกร์หมายถึงความรัก อังคารหมายถึงกิจกรรมทางความรักนะ มันเป็นตัวเด่นมากเลยในดวงของคุณนะครับ คุณเป็นตัวแทนของ ความรัก กิจกรรมทางความรัก และคุณก็จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่ตลอดเวลา คุณถามว่าอยากจะแต่งงาน จะได้แต่งไหม หรือจะอยู่เป็นโสดนะครับ คุณถามผมเมื่อปีที่แล้วก็คือปี 54 ตั้งแต่กลางปีนะครับ ผมก็ยืดเยื้อมา จนถึงปลายปีแล้ว ดังนั้นวันนี้ผมดูให้ก็ถือเป็นของขวัญวันปีใหม่นะครับ ปี 54 เลย จะไปเป็นเมียน้อยดีไหม หรือจะอยู่เป็นโสด ชีวิตนั้นมัน ทำไมมันลำบากเรื่องความรักเหลือเกินนะครับ พบรักแรกๆก็มีความสุขดีนะครับ คบกันไปสักพักหนึ่ง ก็ไม่มีความสุขและ สุดท้ายก็ต้องเลิกลากันไป แต่ว่า ความฝันของคุณนั้นมันมาแล้วครับ ผมไปดูดวงมาให้ ผมไปพบว่าดวงการแต่งงาน ความสมหวังทางความรัก ความรักที่มีความสุขนะครับ คุณอาจจะ รอมันมานานมาก และมันจะมาหาคุณตอนที่คุณอายุ 30 ปี มันจะเกิดขึ้น ในช่วงกลางปี 55 นั่นเองนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุณรอคอยที่คุณรอถามมาตลอดหลายปี มันมาถึงแล้วนะครับ อะไรที่คุณเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรัก พลาดพลั้ง ลืมมันไปนะครับ เพราะว่าชีวิตที่ดีของคุณในเรื่องความรักนั้นจะมาถึงแล้วนะครับ ปีหน้า มันมีดาวแห่งครอบครัว การแต่งงาน ความสุขสมหวังเกิดขึ้นนะครับ คุณน่าจะได้แต่งนะครับ ปีหน้ากลางปี ก็ขอตอบคำถามเลยนะครับว่าคุณจะอยู่เป็นโสดหรือไม่นะครับ ก็ ช่วงนี้อาจจะยังโสดอยู่ ที่คุณไปดูโสด on sale นะครับติดใจหนังเรื่องนี้มาก อย่างไรก็ตามกลางปีหน้าคุณคงจะไม่โสดอีกแล้วนะครับ แต่ว่า ในดวงของคุณนั้นก็มีดาว ของการเลิกลาด้วยนะครับ คุณอาจจะมีความสุขในช่วงปีหน้าแล้วก็ได้ดื่มด่ำกับความสุขและความรักเนี่ยอยู่อีกสัก10ปีนะครับ ช่วงที่คุณอายุประมาณ40ย่าง41เนี่ย มันมีดาวที่บอกถึงการ เลิกลาการแยกทางกัน ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ มันอยู่ในช่วงปลายปี 2021 2021 ประมาณ ช่วงปี 2564 นั่นเองนะครับ 2564 ก็คือ ที่ผมบอกคริสต์ศักราช 2021 เนี่ยก็คือปี 2563 นะครับ ปลายปี 2563 ถึง ต้นปี 2564 เนี่ย ช่วงที่คุณอายุ 40 ย่าง 41 เนี่ยนะครับ ก็จะมีจุดของการเลิกลาการแยกทาง นะครับ การพลัดพราก ก็เป็นช่วงที่ไม่ดีนะครับ แต่ก็อีกตั้ง 10 ปีนะครับ ก็คงไม่เป็นไรมั้งครับ ตอนนั้นอายุ 40 แล้ว คง ไม่ฝักใฝ่เรื่องพวกนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ไม่ดีนะครับ ตอนอายุ 40 ย่าง 41 ต่อไปนะครับ ขอย้อนดวงคุณไปหน่อยนะครับ เมื่อช่วงประมาณเดือนกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนของปี 54 ก็คือช่วง ท้ายๆปีเนี่ยนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนเนี่ย มันมีดาวที่บอกถึง ชีวิตคุณนั้นมีการเปลี่ยนแปลงการบริโภค คือใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมนะครับ อาจจะอ้วนขึ้นด้วยนะครับ อาจจะนั่งนั่งนอนอยู่กับบ้านนะครับ แล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับคนมีอำนาจ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณไปเกี่ยวข้องกับใครนะครับ เป็นผู้ที่มีอำนาจ เป็นผู้มีอิทธิพล เป็นผู้ที่มีลูกน้อง มีคนเชื่อฟังนะครับ สามารถกระทำความรุนแรงได้นะครับ คุณไปเกี่ยวข้องคนพวกนี้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญ เพราะว่าดาวดวงนี้มันก็ผ่านไปแล้ว มันเป็นดาวแบบ ไม่ได้มีบวกมีลบอะไรกับชีวิตมากนักนะครับ อันนี้ผมเท้าความให้ฟังว่ามันมีดาวโครงสร้างนี้มา แปลว่าช่วงนั้นชีวิตคุณไม่ค่อย work เท่าไหร่ แล้วก็จะมา work กันก็ กลางปีหน้านะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะต้อง ขออธิบายเพิ่มเติม ก็คือ ในปี 27 นะครับ ก็คือตอนที่คุณอายุ 46 เนี่ย อายุ 46 ปีนะครับ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นจุดผกผันของชีวิตนะครับ ในช่วงนั้นก็ ระวังตัวให้ดีหน่อยนะครับ เป็นดาวที่ไม่ค่อยดี มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ทำให้ชีวิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตอนอายุ 46 ดังนั้นสรุปนะครับ ตามดวงคุณแล้ว ในปี 55 คือตอนที่คุณอายุ 30 ปีนั้น 30 ยังแจ๋วนะครับ มีโอกาสได้แต่งงาน อายุ 40 มีโอกาสได้เลิกลา และ อายุ 46 นั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะครับ นี่คือโครงสร้างในดวงคุณนะครับ ก็ เอาความรู้ที่ผม เล่าให้ฟังนะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้กับชีวิตนะครับ อาจจะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ปีหน้าน่าจะได้แต่งงาน ถ้าไม่ได้แต่งงานก็น่าจะมีสิ่งดีๆในชีวิตเกิดขึ้นนะครับ